แฟนกูเอง
พี่หยินครับ พอดีว่าผมโสดนะครับ พี่หยินพอจะมีเพื่อนเหลือสักคนสองคนให้ผมไหม
โสดบ้าโสดบออะไรที่นั่งอยู่นั้นคือใครฮะเฮ้ยเขาบอกว่า
บ้าบ้า
บ้าบ้าเล่นบ้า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 
ขอขอตัวนะครับ
เออไว้ก่อนนะ
น่ารักจังวะ
ไปหามาจากไหน
สู้
ภาษาพี่เขา
ลองทักไหม
เออ
พี่หยินใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนาะพี่หยินทำงานแล้วเหรอคะ
<laughs> ทำแล้วจ้ะ
แล้วพี่หยินทำงานอยู่ตำแหน่งอะไรเหรอคะ
พี่เป็น MD อ่ะ ก็เอาง่ายๆก็เป็นหัวหน้าเชนอ่ะ
อ๋อ
มีหน้าล่ะดูผู้ใหญ่กว่าพวกหนูมากๆเลยค่ะ เออเป็นหัวหน้าพี่หยินอายุราวๆสามสิบนิดๆใช่ไหมคะ
<laughs>
อ่าแล้วบริษัทชื่อว่าอะไรเหรอคะเผื่อพวกหนูสองคนขอไปฝึกงานได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อชื่อวีดีไซน์จ้ะถ้าสนใจเนี่ยบอกได้เลยนะ
แล้วมันทำเกี่ยวกับอะไร
ก็งานดีไซน์ก็ออกแบบบ้านออกแบบ interior อะไรพวกเนี้ย
อ๋อหนูเรียนอักษรค่ะแต่ว่าอยากทำงานสถาปัตย์
โอ้โห อิ่มยังอิ่ม
ข้าวฟรีโคตรอร่อยโอ้โหหน้าด้านมากพวกมึงเนี่ย
โอ้ขอบคุณพี่หยินมากเลยนะครับที่เลี้ยงข้าวพวกผม มึงนี่โคตรโชคดีเลยว่ะไอเชน
จริงกูขอแบบนี้เลยกูขออีกคนนึงแบบพี่หยินนะได้ปะ
หาให้ตายก็หาไม่เจอหรอกเว้ยแบบแฟนกูมีแค่คนเดียวนะ
แล้ววันนี้ถือว่าพี่หยินช่วยผมเลี้ยงส่งไอเชนไปสวีเดนเลยป่ะครับ
เออเดี๋ยวแม่งเดือนหน้ามันก็ได้ไปสวีเดนแล้วนี่แม่งโคตรน่าอิจฉา
โคตรอยากไปเลยต่างประเทศอะ
เดือนหน้าเราเชน
คือเรื่องนี้
เอ้ยไม่นับสิเดี๋ยวไว้นัดเลี้ยงส่งกันใหม่นะ
ครับครับ
อ่าขอบคุณมากเลยนะครับพี่หยิน
งั้นผมลาแล้วครับ
ลานะ
บ๊ายบายเจอกันมาเพื่อนโชคดี
คือ
จริงๆฉันก็รู้อยู่แล้วแหละ ทำไมนายถึงไม่บอกฉัน
คือ ผมไม่ได้ตั้งใจจะปิดพี่เลยนะครับผมพยายามหาโอกาสหลายรอบแล้วที่จะบอกพี่แต่มันไม่มีจังหวะจริงๆอะ
ฉันก็รอนายตลอดเนี่ยแหละว่าเมื่อไหร่นายจะพูดแต่นายก็ไม่พูดสักทีอ่ะ นี่จะไปกี่ปีเนี่ย
สองปีครับ คือมันเป็นทุน สาขาออกแบบเฉพาะที่สวีเดนนะ พี่หยินคือ ที่ผมไม่ได้บอกพี่ตอนแรกเพราะว่า ตัวผมเองก็ยังไม่มั่นใจด้วยซ้ำครับว่าอยากจะไปจริงๆหรือเปล่า
นี่แต่นายจะไปเดือนหน้าเนี่ยนะ เดือนหน้า แล้วนายจะบอกฉันตอนไหนหรอ?